ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจกับความรักของไอจังนะครับ เราต้องเข้าใจไอจังก่อนว่า เธอเป็นคนยังไง อะไรทำให้เธอเป็นเธอแบบนี้ เพื่อที่จะทำให้ฉากที่ไอจังโดนย่อยกชิดจ้วงแทงมี Impact ได้อารมณ์ ได้น้ำตาจากผู้ชมเนี่ย แน่นอนว่าเรื่องจะต้องทำการปูเรื่องราว เล่าย้อนหลังถึง back story ของไอจังก่อน ว่าเธอเติบโตมาอย่างไร จากฉากนี้ที่เป็นการพูดคุยกันระหว่างแมวมองกับว่าที่ไอดอลในอนาคตครับ เราได้เห็นว่าไอจังเนี่ยได้พูดถึงอดีตของเธอ และเรื่องของแม่ ที่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ให้ความรักกับลูกสาวคนนี้เลย เพียงการเล่าเรื่องแค่ไม่กี่ประโยคทำให้เรารู้ว่า เธอถูกแม่ทอดทิ้ง เติบโตในสถานสงเคราะห์ ไม่ได้รับความรักตั้งแต่เด็กๆ ไม่รู้จักว่าความรักคืออะไร จริงๆ ถ้าอยากรู้ว่าความรักคืออะไรเนี่ย ไอจังก็มาหาผมได้นะครับ แล้วไอจังจะได้รู้ครับว่าความรักมันคืออะไร ผมพร้อมที่จะมอบความรักให้กับไอจังเสมอครับ ไม่ใช่ไอหมอนั่นน่ะ ไอหมอนั่นน่ะ ใครสักคนน่ะ จะเรียกมันว่าอะไรดี last boss เหรอ <laughs> ไม่รู้อ่ะ แต่เดาว่ามันต้องเป็นลุงอ้วนเหม็นเปรี้ยวใส่สูทผูกไทหัวทองทอง แล้วก็เป็นโลลิคอนด้วยครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผลักดันให้เธอออกตามหามัน จากการเป็นไอดอลที่ได้บอกรักผู้ชมผ่านบทเพลง ใช่ครับถึงแม้มันจะเป็นคำโกหก แน่นอน มันต้องเป็นคำโกหกอยู่แล้ว ในวงการนี้ไอดอลที่เพิ่งเปิดตัว มีหรือที่จะบอกรักคนแปลกหน้าจากใจจริง ตัวไอดอลเองก็รู้ครับ ตัวผู้ชมเองก็ควรต้องรู้ว่านี่มันก็แค่เรื่องแต่ง แต่แม้มันจะเป็นอย่างนั้น พวกเขาก็ยินดีที่จะบินเข้าไปในกองไฟ เพราะพวกเขาหลงไหล ชื่นชอบในแสงสีเสียง บรรยากาศตรงนั้น จนได้ติดตาม ได้เป็นโอชิใครสักคนบนเวที ณ วินาทีนั้นแหละครับ ที่ผมคิดว่ามวลความรู้สึกเหล่านี้จะแปลเปลี่ยนเป็นความรัก ทั้งในมุมของโอตะและตัวไอดอลเอง ความรักที่เกิดจากความผูกพันระหว่างคนข้างบนและข้างล่างเวที ความรักที่เกิดจากการคอยติดตามผลงาน ความรักที่เกิดจากการคอยให้กำลังใจกันและกัน แม้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใส่หน้ากาก แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีความรักจริง ๆ เกิดขึ้นเลยนี่ จริงไหม อย่างที่ไอจังบอกครับ เธออยากจะโกหก จนคำโกหกนั้นกลายเป็นความรักจริง ๆ ขึ้นมา
私にとって嘘は愛。いつかそれが本当になることを願って。
และนี่แหละครับ ผมคิดว่ามันคือความรักอีกรูปแบบหนึ่งที่ไอจังตามหา ในบทบาทความเป็นแม่ก็เช่นกันครับ ถ้าวันหนึ่งเราเกิดต้องเป็นแม่คนขึ้นมา เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าต้องทำอะไรยังไง เรารักลูกหรือเปล่า ใช่ครับแม่ทุกคนต้องรักลูกอยู่แล้ว ใครๆก็พูดแบบนั้น แต่กับคนที่เรายังไม่รู้จักเขาดีพอเนี่ย เราจะรักเขาได้จริงๆหรอ จนกว่าเราจะได้ใช้ชีวิต ได้ทำอะไรร่วมกัน เกิดเป็นความผูกพัน และความผูกพันนั้นกลายเป็นความรัก ผมว่านี่มันเป็น process ของความรักต่างหาก และไอจังคงได้รู้จักมันจริงๆแล้วล่ะครับ